วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการตัดปีกจมูกนะคะ ตัดยังไงให้เหมาะสมสมส่วนและมีความสวยงามรับกับใบหน้านะคะ อันนี้จากรูปเราจะเห็นว่าปีกจมูกของคนไข้เนี่ยเกินช่วงหัวตาออกมานะทำให้จมูกเนี่ยดูใหญ่ ทำให้ดูเป็นลูกชมพู่ ตรงนี้ก็จะทำให้ใบหน้าดูกลมอ้วนแล้วก็ไม่มีมิติค่ะ เดี๋ยวผอจะพามาดูนะคะ เคสที่ตัดปีกจมูกแล้วเนาะของคนไข้เนี่ยก็คือปีกจมูกจะพอดีกับช่วงหัวตาเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าช่วงปีกจมูกกับช่วงแกนกลางของจมูกเนี่ยเหมาะสมรับกันดี ไม่ได้ดูเล็กจนเกินไปหรือว่ายังดูใหญ่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราตัดปีกจมูกเล็กจนเกินไป ก็จะทำให้เห็นว่าเราจมูกเนี่ยดูไม่สมส่วนกลายเป็นคนไม่มีปีกจมูกนะคะ จะดูไม่สวยงาม แล้วก็ทำให้ใบหน้าเนี่ยขาดมิติ การตัดปีกจมูกที่สวยงามนะคะ ควรรับกับใบหน้าแล้วก็มีความสมส่วนกับแกนกลางของจมูก ถึงจะทำให้ใบหน้าดูมีมิติและดูสวยงามมากขึ้นค่ะ